ไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มที่สวนดอกไม้ป้างวา อร่อยจนต้องสั่งเบิ้ลตัวใหญ่มาก อาทีมวันนี้ไปไหนกัน ทำไมดูต้องไม่เข้าพวกเลยอ่ะ ไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มแต่ว่าบิ๊กมาในธีมสีชมพูนี่กับกระเป๋านะส่วนเหลือเป็นใบไม้ให้ครูบิ๊กแล้วกันครูบิ๊กเป็นดอกไม้ เดี๋ยวเราจะไปไหนกันก่อนพี่ๆม่อนแจ่มแล้วไปทำอะไรต่อ
เราจะขึ้นม่อนแจ่ม ก็ไปฟาร์มแกะเลยอันดับแรก
ฟาร์มแกะม่อนแจ่ม
คืนนี้ไปลุยแกะ
อ้าวโอ้ให้อาหารแต่ไกลๆคือกะไปชาถ่ายสวนดอกไม้ป้างวา งั้นเดี๋ยวเบื้องต้นไปกินกาแฟกันก่อนเอาสตาร์บัคหรือเอา อเมซอนหรือจะขึ้นงานเลย โอเคโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวไปกินกาแฟ ไม่ใช่ขึ้นงานหมายถึงขึ้นดอยขึ้นม่อนแจ่ม มานี่ไม่ต้องทำงานนี่ outing ไม่ต้องทำงาน ไม่มีงานให้ขึ้นโอเค เนี่ยสั่นแล้วเนี่ย 안녕하세요 สีชุดตัดกับสี ต้นไม้กับตัดกับสีฟ้าเวอร์เวอร์ส่วนส้มจินจูเดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปข้างในไปดูว่าเก็บส้มยังไงอะไรยังไงกันนะคะ แต่กล้องเดินตามมาอยู่ ตอนนี้กันอยู่ที่สวนดอกไม้ป้างวา ซึ่งติดกับสวนส้มจินจูเมื่อกี้เลย นะดอกไม้เยอะมาก ว้าว แล้วสีเลิศด้วยไงสีดอกสีม่วง สีส้มแล้วก็ชุดสีชมพูตัดกับท้องฟ้าสีฟ้าแบบเลิศ นะที่เที่ยววันนี้เยอะมากอันนี้อยู่กันที่ม่อนแจ่มนะอากาศดีมากเมื่อกี้ตอนลงเครื่อง กัปตันบอกว่าอากาศ19องศาสดชื่นมากเย็นมากสบาย อันนี้มาที่ฟาร์มแกะแม่ชี แม่ขีเหรอ ทำไมถึงชื่อแม่ขี นะเป็นแบบปล่อยอิสระเลย นู่นข้างบนให้อาหารแกะได้พี่ปูตัวใหญ่มาก โอ้สวยพี่ปูภาพนี้สวยโอ้ยเลิศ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  นะตอนนี้เราอยู่กันที่ออนเซ็นม่อนแจ่มนะซึ่งพี่ๆทีมงานก็นะแวะไปแช่ออนเซ็นอากาศเย็นๆนะแช่น้ำร้อนๆนะแต่บิ๊กไม่ได้แช่ด้วยก็เลยแปลงร่างเป็น สาวน้อยคิเรเนะ พาทุกคนมานะชมวิวทิวทัศน์ของนะสถานที่แห่งนี้เป็นร้านอาหารเรากินเพิ่งกินข้าวเที่ยงกันไปแล้วก็นะไปแช่ออนเซ็นกันต่อ ที่นี่ลมเย็นมากถึงแดดจะร้อนแต่ว่านะบ่ายๆแบบนี้ได้ลมเย็นๆเสื่อสักผืนนะนอนตากลมน่าจะดีแล้วเดี๋ยวเราจะไป นะเล่น jungle นะไปสมบุกสมบันลดผลโจรทะยานเป็นยังไงติดตามกันชมต่อนะคะ อันนี้กำลังจะเล่นไฟไลน์กับทีมงาน Yes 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 นะไฟไลน์จะเป็นอย่างนี้ก็คือหลังฮะ ขาฮัลโหล say hello อยากกรีดกรีดอยากอ้วกอ้วก ไหลลงไปนี่เลยอย่างเร็วปรูดเดียวถึง ปลายทาง กรีดได้ กรีดออกมาสิคะ โอ้ my god มีความสวิงมีความสวิง
คุณครูพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ โอ้ยเหนื่อยมากนะเร็วมากเลยนะ coaster อันนี้เป็นแบบเหมือนกับ ของชาวเขาอะไหลลงเขาเร็วๆอะเป็นรางแล้วก็อันนี้กำลังลากกลับเหนื่อยมากเร็วมาก เดี๋ยวไปด่านถัดไปกันเดี๋ยวไปเจอกันด่านถัดไป
ได้ไม่ต้องเสียค่ารถบอกเขาเหมาแล้วค่ะ
ตอนนี้อยู่แม่กำปองมุมมหาชนอยู่ข้างหลังเดี๋ยวจะพาทีมงานไปถ่ายรูป อันนี้เป็นมุมมหาชนลุงพุทธกับป้าเปง กินกันไหม นะมีของกินตลอดทางเลยแต่ทีมงานถ่ายรูปกันอยู่ผมก็เดินพาชม แม่กำปองไปก่อนเรื่อยๆสวยมากความฟิวชั่นระหว่าง วัฒนธรรม ของคนท้องถิ่นกับ ความท่องเที่ยวของคนยุคปัจจุบันก็ดูลงตัวดี ตอนนี้เราพักกันอยู่ที่โรงแรมสมายล้านนา ซึ่งเป็นโรงแรมตามชื่อเลย สมายล้านนา ก็คือยิ้มแย้มแจ่มใสแบบล้านนาค่ะนะซึ่งเป็นโรงแรมที่สวยมากและตกแต่งสไตล์ล้านนา แล้วก็ เจ้าของไม่ใช่ใครอื่นก็คือนะคุณครูสมศรีและอาจารย์ไพศาล ทุกคนต้องรู้จักแน่นอนคุณครูสมศรีนะซึ่งโรงแรมนี้อาจารย์ก็มาตั้งเป็น โรงแรมอยู่ในเชียงใหม่อยู่ขอบเมืองคูเมืองเลยคืออยู่ในตัวเมืองเลยใกล้ทุกสิ่งทุกอย่างมากนะซึ่งครูบิ๊กก็นะถือโอกาสมานะพักโรงแรมสมายล้านนาของอาจารย์สมศรีสวยมากบอกเลยนะใครมีโอกาสก็ต้องแวะมาพักที่นี่ สวยมากร้านอาหาร ครัวอาจารย์สายหยุด ไกลระดับแบบหิวยัง นั่งจนหิว มิชลินอะไรนะพี่ปู เขาได้มิชลิน ไม่รู้ ไม่มี มิชลินมีแค่3 ดาวสูงสุด
จองไว้แล้วอะค่ะ
จองไว้ครับ
ห่อหมกทอด
อาหารอร่อยไหม มิชลินสตาร์ไม่มีใครคุยกันเลย ทุกคนแบบเคี้ยวกันตุ้ยตุ้ยตุ้ย
ตอนแรกบอกอิ่ม
ตอนแรกอิ่มตอนนี้แบบไม่คุยกันเลย
ไม่คุยกันเลย ตอนนี้คือ
ฉ่ำอะไรฉ่ำสุดพี่โจ
แต่มือห่อหมกทอด
ห่อหมกทอดหมดไปแล้ว
แกงคั่วหอยขม
แกงคั่วหอยโขมเป็นไงพี่โจทำไมมันอร่อยฉ่ำที่เกาหลีมีแบบนี้ไหม
ถึงเครื่องมาก อะไรนะครับ
ที่เกาหลี
ไม่มีครับมีโต๊ะบกกีอย่างเดียวครับ
ห่อหมกทอดมาแล้ว อร่อยจนต้องสั่งเบิ้ลการอะไรอีกนะพี่แจงที่เราสั่งเบิ้ลไป น้ำพริก
น้ำพริกกุ้งสด
อร่อยขนาดไหนอร่อยขนาดที่ไม่เหลืออะไรในถ้วยแล้วต้องสั่งเพิ่ม
ทุกคนนั่งมองถ้วยอยู่ค่ะ
ทุกคนนั่งรอกันอยู่ น้องหญิงจะกินอะไรคะรออะไรอยู่ น้ำพริก ในที่สุดน้ำพริกก็มาถึงเพราะมีคนนั่งรออุ้ย
อุ้ยอุ้ยเอามือปิดหน้า
ในที่สุดคุณครูก็ยอมกินแล้วนะคะ
ตอนแรกจะไม่กินเพราะว่ามันเผ็ดเป็นคนทานเผ็ดไม่ได้ เพราะว่าตอนเกิดที่สวิสก็แบบไม่ชินกับอาหารเผ็ดหรอก
ที่สวิสไม่มีพริก
แต่ว่าอันนี้คือต้องลองแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอร่อยแค่ไหน เผ็ดไหมพี่เต้น
สำหรับพี่เต้นเฉยๆแต่แค่
แล้วสำหรับครูอะ
น่าจะเผ็ด
อืม อร่อยจริง มันมีกลิ่นหอม
อร่อยเลิศ
แต่แอบเผ็ดแต่มันมีกลิ่นหอมกุ้งแห้งกุ้งสด
เต็ม
กะปิเครื่อง
เต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
เอาไป10 10 10 ปัง
10 คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
หมายถึงความเผ็ด
เลิศมากค่ะจานนี้นะคะ
ร้านก็ตกแต่งสวยมากเป็นมิชลินนะอาหารก็สมกับความเป็นมิชลินจริงๆนะลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นนักท่องเที่ยว แต่เลิศอยู่เลิศอยู่อาหารแบบต้องสั่งเบิ้ลหลายจานมากหลายอย่างมาก นะชื่อร้าน เรือนรักไทยโดยอาจารย์สายหยุดนะได้รางวัลมิชลินด้วย อันนี้มาร้านกาแฟ The Baristo ร้านสวยมาก Asian Style ร้านกาแฟสวยมากอยู่ที่บาริสโตตอนนี้ทานกาแฟเรียบร้อยขนมเรียบร้อยก็จะมา wrap up ทริปนี้ซึ่งพาทีมงานมาพักผ่อน outing ที่เชียงใหม่ 3 วัน 2 คืนโรงแรมสมายล้านนาของคุณครูสมศรีและอาจารย์ไพศาลกราบขอบคุณนะสำหรับ rate ห้องพักราคาดีๆของอาจารย์ด้วยนะโรงแรมดีมากนะใครผ่านไปมาแถวเชียงใหม่ต้องแวะอยู่ตรงคูเมืองคือสะดวกทุกสรรพสิ่งโรงแรมพนักงานน่ารักมากนะห้องใหญ่โตโอฬารแถมน้ำห้องน้ำคือแรงแบบแรงเวอร์นะน้ำแบบฉ่ำมากแล้วก็สระว่ายน้ำเป็นสระน้ำแร่เขาเรียกน้ำเกลือสระน้ำเกลือแบบที่ไม่ได้ใส่คลอรีนแล้วก็มีคลอรีนน้อยมากแล้วก็เป็นสระปรับอุณหภูมิคือปกติเราไปโรงแรมก็เรากระโดดลงโรงแรมสระน้ำเนี่ยก็จะหนาวใช่ไหมที่นี่ไม่น้ำคือแบบเป็นอุณหภูมิที่แบบใกล้อุณหภูมิร่างกายก็จะไม่แบบหนาวเย็นเยือกโชคดีที่พาทีมงานมาในช่วงที่อากาศกำลังเย็นพอดีเขาบอกว่าเมื่อช่วง สัปดาห์ปลายสัปดาห์ที่แล้วฝนเพิ่งตกเชียงใหม่ก็เลยเย็นอยู่ช่วงหนึ่ง 2-3 วันนะได้ตอนเช้าอากาศน่าจะสัก10 กว่าองศาแต่ถ้าขึ้นดอยก็คงมีแม่คะนิ้งแต่ว่าอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ก็10 กว่าองศาช่วงเช้าตรู่ช่วงหัวค่ำแล้วก็กลางวันก็20 เศษๆแบบเหมือนอยู่ห้องแอร์สบายๆนะเหมือนไปแบบเนี้ยเหมือนไปญี่ปุ่นเหมือนพาทริปทีมงานไปญี่ปุ่นเลยก็เลิศเลิศอยู่นะเพราะฉะนั้นโชคดีมากเลยและกำลังจะกลับแล้วอากาศเริ่มค่อยๆกลับมาอุ่นอีกรอบหนึ่งก็เลยนะฝากโอกาสนี้นะปิดทริปให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปยัง airport แล้วก็ขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพแล้วนะรอบหน้าหวังว่าจะมีโอกาสพาน้องๆไปพักผ่อน outing ที่อื่นอีกใครอยากรู้ว่าจะพาไปที่ไหนคอยติดตามทริปของครูบิ๊กนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันโอกาสหน้าครับ